สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เรากลับมาใน map ตามหาเหล่า Floppa กันนั่นเองอ่าก็หลังจากที่เราเล่น Floppa ภาคสองจนไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตามหา Floppa แทนละกันนะฮะซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Floppa เขาก็ได้มีอัปเดต map ใหม่และ Floppa ใหม่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะโดย map ใหม่ที่เพิ่มมาก็จะมีหนึ่ง มีสี่ map นะฮะก็จะเป็น map ใต้น้ำ map อวกาศ map หิมะแล้วก็ map เอ่มแบบว่าดึกเดียวบันนะฮะซึ่ง Floppa ที่เราจะไปหาในวันนี้เราก็จะไปหา Floppa ในอวกาศก่อนแล้วกันนะฮะผมอยากรู้เหมือนกันนะว่า Floppa ที่อยู่ในอวกาศเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วอวกาศในโลกของ Floppa มันจะเป็นยังไงไหนไปดูหน่อยสิ อ่าและตอนนี้นะฮะหน้าตาเมนูของ Floppa ก็ก็ได้มีการเพิ่มแบบว่า preview Floppa มาให้เราดูนะฮะว่า map นี้มันมี Floppa อะไรบ้างและตอนนี้นะเราก็อยู่ในอวกาศขนาดย่อมของโลก Floppa กันนั่นเองซึ่งดูเหมือนว่าตัวนี้จะมีหู Floppa ลอยได้อยู่นะฮะไม่รู้เป็น bug หรือว่าเป็นคนอะไรหรือว่าเราสามารถเก็บได้ ตอนนี้เราเจอกาแล็กซี่ Floppa แล้วนะฮะเป็น Floppa ที่สามารถเจอได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ามาเหยียบอวกาศแห่งนี้เลยนะฮะนี่ซึ่ง Floppa กาแล็กซี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นการเอาวอลเปเปอร์กาแล็กซี่มาแตะไว้ที่ Floppa ซึ่งลักษณะของอวกาศที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้เราน่าจะเหมือนจะอยู่ดวงดาวที่แบบว่าเป็นการรวมกันของดาวหลายดวงนะฮะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแบบโซนดาว
Oh my god.
ดาวอะไรดีดาวอังคารไม่อันนี้ดาวอังคารอันนี้น่าจะดาวศุกร์แล้วก็อันนี้เป็นโซนดวงอาทิตย์นะฮะดวงอาทิตย์หรือชีตเนี่ยและส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนดวงจันทร์นั่นเองนะฮะก็น่าจะเป็นดาวที่รวบรวมดาวอีกทีหนึ่งไหนดูซิมี Floppa อะไรบ้างนะฮะก็จะมี Floppa ร้อนแรงไม่ใช่ร้อนแรงนี่เป็น Floppa ร้อนนะฮะอ๋ออากาศร้อนเหลือเกินร้อนมากจนเหงื่อไหลเลยแล้วก็มี Floppa แบบควัน Floppa นีออน Floppa ชีสฮ่านั่นไงว่าแล้วถ้ามีสีเหลืองนี้ต้องมีชีสแน่นอนแล้วก็ Floppa อมองกุดแบบสีเขียวนะฮะ Floppa แบบ marker แต่รอบนี้เป็นสีแดงแล้วนะฮะก็ Floppa ส่วนใหญ่ก็จะออกแนวแบบว่าอวกาศอวกาศอะไรอย่างนี้เนาะมีแต่ Floppa upside down นะฮะที่อาจจะเกี่ยวกับอวกาศในตรงที่ว่าอวกาศมันไร้แรงดึงดูดไงมันก็เลยทำให้แบบว่าตีลังกากับหัว Hot Floppa นะฮะจะอยู่บริเวณใกล้ดวงอาทิตย์นะฮะซึ่งดวงอาทิตย์ก็อยู่โซนตรงนี้นะฮะโอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีเอ่อ Floppa แบบว่า Mommy Long Legs อยู่นะฮะโอ้ตาแบบสามมิติตาถลนออกมาด้วยเอาจริงนะถ้าไม่บอกว่าที่นี่คือดวงอาทิตย์ผมคิดว่าน่าจะเป็นดาวชีตอะไร something บางอย่างแน่นอนเลยตรงนี้นะฮะมีบ่อลาวาอยู่นะฮะโอ้รอบนี้เป็นลาวาจริงๆแล้วนะฮะไม่ใช่ลาวาแบบทื่อๆเหมือนในป่าแต่ผมอยากรู้ถ้าเกิดเราโดดลาวานี้ไปเราจะตายจริงไหมเนี่ยแต่เราไปถึงกาแล็กซี่เลยนะเราไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งอ่าจริงด้วยเราไม่เป็นอะไรดูเหมือน Floppa ที่กำลังเอ้ยโอ้ตรงนี้แสงแสบตามากถึงแม้แสงจะแสบตาแต่เราก็เห็นว่าเป็นแสงสีขาวและนี่ก็คือนีออน Floppa เป็น Floppa ที่สว่างไสวอยากรู้มันสว่างแค่ไหนต้องลองแปลงร่างดูโอ้โหรู้สึกว่าจะสว่างรอบด้านนะยกเว้นข้างหน้าเพราะถ้าเกิดสว่างทุกด้านนี้ก็จะแสบตาไปเราไปเปลี่ยนเป็นกาแล็กซี่ดีกว่านะฮะเดี๋ยวคนดูจะแสบตาตรงนั้นมีก้อนๆแสงสีเหลืองอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้น่าจะเป็น Floppa ดวงอาทิตย์แน่เลยนะเพราะตัวนี้น่าจะเหมือนเป็นดวงอาทิตย์ขนาดย่อม อ๋อนี่ไง hot Floppa โอ้ร้อนเหลือเกินทำไมที่นี่มาถึงได้ร้อนขนาดนี้เนี่ยโอ้ร้อนจนเหงื่อไหลไม่ไหวแล้วก็ที่นี่เป็นดวงอาทิตย์เนาะมันจะไม่ร้อนก็คงไม่แปลกหรอกเอ้ยมันจะร้อนก็คงไม่แปลกหรอกดูเหมือนว่า Floppa ตัวนี้จะมีดวงอาทิตย์อยู่บนหัวด้วยนะฮะก็ว่าทำไมถึงบ่นว่าร้อนตลอดเวลานะมีดวงอาทิตย์ติดตัวติดหัวอยู่นี่เองในดินแดนดวงอาทิตย์ชีสแห่งนี้มันมีฟอปเออมีปากกาอยู่นะฮะว่าแต่ทำไมปากกาสีแดงถึงมาอยู่บนดวงอาทิตย์ได้ล่ะเนี่ย Red Marker Floppa เป็น Floppa เวอร์ชัน marker สีแดงและดูเหมือนเส้นทางจากดวงอาทิตย์ตรงนี้จะพาเราไปยังดาวเสาร์ได้นะฮะอันนี้เป็น parkour เล็กๆแล้วก็กระโดดแม่เออ อ่าตัวนี้เป็น parkour ไม่น่ายากเท่าไหร่ฮึบโอ้ ลื่นลื่นเมื่อกี้ลื่นเล็กน้อยอ่าเรานี่จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะฮะปึ๊บด้วยความที่ระยะทางมันแคบๆนะฮะทำให้เราลื่นได้ฮึบเก็บ นี่ Floppa ดาวเสาร์นะฮะซึ่ง Floppa ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นทรงเหลี่ยมๆแล้วนะจะเป็นทรงกลมทรงดวงดาวอืมเป็นดาว Floppa นี่เองนะฮะอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าดาวที่ Floppa อยู่ก็เป็นได้นะฮะ Floppa ตัวต่อไปจะเป็น Smoke Floppa นะฮะ Smoke is volcano อืมช่างเป็นคำใบ้ที่ใบ้ดีไหมเนี่ยเราจะบอกว่าภูเขาในแต่ละดวงดาวมันก็มีหลายที่นะแต่ว่าดูท่าทรงที่ดูเหมือนจะเป็นภูเขาไฟก็น่าจะอยู่ดาวอังคารนะสำรวจดูหน่อยนะฮะภูเขาก้อนนี้หวัดดีเอ้าเจอแล้วเหรอโอ้โหไม่คิดไม่ฝันได้ว่าจะเจอไวขนาดนี้และต่อไปนะฮะก็จะเป็นชีส Floppa นะฮะคำใบ้ moon cheese อ่าดูเหมือนว่าชีสก้อนนี้จะไม่ได้อยู่ที่ดวงอาทิตย์นะน่าจะอยู่ที่ดวงจันทร์ว่าแต่ moon cheese ชีสดาวอังคารมันคืออะไรเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงดาวอังคารก็ไม่ใช่ดาวอังคารดวงจันทร์แต่ถ้าพูดถึงดวงจันทร์ก็น่าจะเป็นที่นี่นะว่าแต่ไอ้คำว่า moon cheese เนี่ยมันหมายความว่ายังไงตัวนี้มีก้อนพลังงานอะไรอยู่ด้วยเดี๋ยวบอกว่ามันคือ Orb Floppa เป็น Floppa ลูกบอลพลังงานนะฮะนี่นะก็จะเป็น Floppa ที่เป็นเหมือนแบบสสารพลังงานนะฮะโอ้ดูไซไฟดีแล้วว่าแต่ตรงนี้มีจรวดอยู่ด้วยเราเข้าจรวดได้เอ้ยโอ้ดูเหมือนว่านี่จะเป็นจรวดที่ Floppa จะขึ้นมาเพื่อสำรวจอวกาศนะอ่ะกระโดดปั๊บเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าข้างบนจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะฮะเป็นจรวดมินิ ฮึบเอ๊ะแปลกๆแฮะทำไมเหมือนแผ่นสีฟ้ามันลื่นหรือว่าเราลื่นอยู่แล้วผมคงไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมว่าตรงนั้นมันลื่นหรือเราแค่กระโดดไม่ผ่าน เอ๊ะอ่ะรอบนี้เราลองเอา sprint ออกดูแล้วกันนะฮะ เผื่อว่ามันจะไปได้ง่ายขึ้น ก็ไปได้ปกตินะแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ติด sprint อยู่มันเลยลื่น Rocket Floppa เมื่อกี้เห็นมันผ่านแล้ว Rocket Floppa เป็น Floppa แบบ epic โอ้โห เป็น epic ที่เก็บง่ายอีกแล้ว บอกเลยนะมาตรฐานการหาของ Floppa นี่ใช้กับเกมอื่นไม่ได้นะ epic นี่เป็นอะไรที่หาง่ายกว่า easy นะ easy บางตัวนี่หลบเนียนยิ่งกว่า epic กันเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเหมือนอวกาศจะมี epic สองตัวนะ ก็จะเป็น ยู เอฟ โอ Floppa นะกับ Rocket ซึ่งตอนนี้เราเจอแล้วหนึ่งส่วนอีกหนึ่งก็ต้องไปตามหา แล้วว่าแต่จรวดนี้พาเราไปดาวอื่นได้ไหมเนี่ย Moon Cheese ถ้าพูดถึงดวงจันทร์มันก็มีแค่ตรงนี้ป่ะอันนี้เป็นดวงจันทร์ ดวงจันทร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลมๆอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้มีดาวเทียมอยู่ด้วย ซึ่งไม่รู้กันว่าขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่จากการที่ผมสำรวจดวงจันทร์มาสักพักแล้วผมไม่เจออะไรที่แบบเหมือนจะเป็นชีสเลยเนี่ย แต่ว่าตรงนี้มีธงอยู่ น่าจะเป็น Floppa ที่เป็นนักบินอวกาศ ไม่ใช่ว่า Floppa ที่เป็นนักบินอวกาศเราเคยเจอไปแล้วเหรอ เงี้ยเงี้ย ตรงนี้ดูเหมือนจะขึ้นได้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็มี มีตา มีปากอยู่ หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์ Robot Floppa ปิ๊บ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 ผมคือหุ่นยนต์ Floppa ปิ๊บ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 เป็นหุ่นยนต์ที่จะมาทำหน้าที่สำรวจดวงดาวต่างๆแทน Floppa นั่นเองปิ๊บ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 แล้วสรุปว่าชีสดวงจันทร์มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีดวงดาวแล้วก็มีประตูอะไร น่าจะเป็นประตูไปไหนก็ได้นะฮะ สงสัยโดเรมอนน่าจะเคยมาสำรวจดวงดาวดินแดนแห่งนี้ ดวงดาวดินแดน เอ้ย นี่ไงเราเจอประตูวาร์ปแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวขอสำรวจแถวๆนี้ก่อน เผื่อจะมีก้อนชีสอยู่ อ่า นี่ไงเราเจอชีสแล้วนะฮะ อือหือ Moon cheese จริงๆด้วย เป็นชีสที่อยู่บนดวงจันทร์เจนเจนชีส Floppa เป็น Floppa ที่เป็นลายจุดนะฮะ แต่เป็นลายจุดที่ดูไม่ไม่ค่อยดูเหมือนชีสเท่าไหร่นะ เหมือนป่วยมากกว่าเอาละในเมื่อเราเจอชีส Floppa แล้วเราก็ขออนุญาตเข้าประตูมิติตรงนี้ละกันนะ อยากรู้ว่าบนดวงดาวชมพูชมพูตรงนั้นมันมีอะไรอยู่ อ๋อ มีมัมมี่ ผม Mommy Long Legs อยู่ เยี่ยม Mommy Long Legs ดูเหมือนว่าเราจะเคยเจอ Floppa ที่เป็นฮักกี้วักกี้ใช่ไหมน่าจะเคยเจอสักด่านเลยผมจำไม่ได้แล้วว่าเจอด่านไหน โอเคกับก็ดาวชมพูมีแค่นั้นแหละ โอ้ ผ่านไปแป๊บเดียวได้เก็บได้สิบสามตัวแล้วนะฮะ และ easy ตัวต่อไปที่เราจะเก็บเลยก็คือ Green Sus Floppa คำใบ้หายสาบสูญอยู่บนดาวอังคาร อืมนั่นแสดงว่า Floppa Among Us ตัวนี้เนี่ย น่าจะถูกโหวตโดยเพื่อนๆ แล้วก็กระเด็นล่องลอยมาจนถึงดาวอังคารอย่างแน่นอนเลยอะไรตรงนี้น่าจะเป็นดาวอังคารนะ ผมคิดว่าดวงจันทร์นั้นน่าจะสำรวจหมดแล้วแหละ ตรงนี้เหมือนมีหุ่นยนต์สำรวจดวงดาวอังคารอยู่ เก็บได้ไหม เอ๊ะ เก็บไม่ได้แฮะ โอ้เป็นสิ่งของที่ดูเด่นมากเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ ปีนเช็คภูเขาดาวอังคารลูกนี้ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และตรงนี้ก็ เอ้ยดูเหมือนว่าจะมีสะเก็ดดาวอยู่บนยอดตรงนี้นะเราปีนขึ้นไปเก็บ อืม Star Floppa Twinkle Twinkle Little Star เบงเบงอือหือเป็น Floppa ที่เปล่งประกายดีเนี่ย อ่ะเราแปลงร่างเป็น โอ้โห นอกจากจะมีดาวล้อมรอบตัวแล้วจะมีดาวติดตัวด้วยนะฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนในหลุมนี้ผมจะเห็นอะไรบางอย่าง เอ๊ะหรือเป็นเงา เฮ้ย เอ๊ะเป็นเงา เอ้าหรือว่าข้างบนเหยียบได้เหรอ อ๋อ ตรงนี้มี parkour อะไรอยู่แต่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเราขอมาตรงนี้ก่อนแล้ว Among Us สีเขียวมันอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันถึงหาไม่เจอเลยเนี่ยและดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็น ยู เอฟ โอ ซึ่งก็จะเป็น Floppa ระดับ epic ที่แสนจะหาง่ายอีกแล้วนะฮะหรือว่าความหาง่ายของ map นี้มันขึ้นอยู่กับความโดดเด่นของ Floppa แล้วก็เอฟเฟกต์เอ้ยนี่ไง Among Us สีเขียวแต่ว่ามาจากดวงจันทร์นะไม่ได้มาจากดาวอังคารอ้าวนี่เราเดินเลยดาวแล้วภูเขาลูกนี้นะฮะยังไม่เคยมาและดูเหมือนว่าจะมีเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห ลูกเล่นใหม่นะฮะดูเหมือนว่าเส้นทางนี้ถ้าเรามองจากข้างใต้เราจะเห็นเป็นลำแสงนะแต่ถ้าเราไปข้างบนเราจะไม่เห็นอะไรเลย โอเคฉะนั้นเราคงโอ๊ยคนนี้ค่อยๆไปนะฮะเอ้ยถึงแล้วกว่าจะมาถึงได้นี่ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยไม่เห็นทางปึ๊บรู้สึกว่าเราจะสามารถทำอย่างนี้ได้นะฮะส่องใต้เราก็เดินไปปึ๊บอ้า เอ๊ะตรงนี้มีรูด้วยมีรูแล้วก็มีเขาวงกตอุ๊ยมีหมวก Stormtrooper อยู่ เยี่ยม Stormtrooper ไหนๆช่วงนี้ก็ซีรีส์ Star Wars กำลังมาแล้วก็เขาคงไม่พลาดหรอกที่จะเอาประเด็น Star Wars มานอกจากจะมี Stormtrooper แล้วนะยังมี Darth Vader ด้วยนะฮะเหมือนว่า Floppa ตัวนี้น่าจะชอบดู Star Wars เป็นแน่แท้นอกจากจะชอบเล่น Poppy แล้วยังชอบเล่น Star Wars และยังชอบเล่น Among Us ด้วยนี่สิถึงจะเรียกว่าระดับ Epic ของจริงนะฮะถ้าเก็บง่ายแบบ Rocket อันนี้ก็ไม่น่าใช่ Epic แล้วว่าแล้วทำไมเขาถึงค่อยๆไปอย่างช้าๆนะฮะฮึบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเออที่จริงไปอย่างนี้ง่ายกว่าเนี่ยตึ๊บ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 เออจริงก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนี่ยปึ๊บ อืมได้แล้วนะ ยู เอฟ โอ Floppa ไหนก็ออกอวกาศทั้งทีขอเป็น ยู เอฟ โอ ดีกว่านะวีวีวีฉันคือ Floppa ที่อยู่บน ยู เอฟ โอ แถมมีลำแสงเอ้ยเฮ้ยดูเหมือน Floppa ตัวนี้จะมีออร่าด้วยนะฮะจะมีออร่าเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยถือว่าเป็น Floppa ที่เก็บยากประมาณหนึ่งเลยเนี่ยแต่ว่าถ้ารู้ trick แล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่สรุปแล้ว Among Us สีเขียวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเหมือนผมจะเดินดาวอังคารทั่วแล้วเนี่ยเฮ้นาย Among Us สีเขียวนายรู้เปล่าว่ามันมี Among Us แบบนายอยู่ที่ไหนเนี่ยอ้าวดูเหมือนเขาจะไม่สนใจนะเขาจะไปเก็บ ยู เอฟ โอ อ่ะลองเดินเดินหาดูแล้วกันนะดาวอังคารก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นนะฮะพอเขาแบ่งพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนแล้วทำให้เรารู้สึกว่าการหามันหาได้ง่ายขึ้นนะฮะอืมเทือกเขาภูเขาลูกนี้ก็ไม่มีความรู้สึกผมนะเหมือนผมสำรวจดาวอังคารอย่างถี่ถ้วนแล้วอะแต่ก็ยังไม่เจอ Among Us สีเขียวอยู่เลยแม้แต่น้อยแต่นิดเลยแค่ภูเขาตรงเออนี่ไงตรงนี้ทางเข้าฮึบเจอแล้วโอ้โหซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โหถ้าไม่เดินมาตรงดาวศุกร์นี่ผมก็ไม่เจอทางขึ้นนะเนี่ยเก็บเลยนี่ Among Us สีเขียวตอนนี้ฮะ Among Us สีเขียวเหลือแค่กระเป๋าแล้วนะฮะสงสัยน่าจะถูกทิ้งร้างมานานแล้วนะฮะตัวน่าจะสลายไปแล้วเหลือเพียงแค่กระเป๋าเอาไว้ดูต่างหน้า Volcano Floppa นะฮะสามารถหา Volcano Floppa ได้ที่ภูเขาไฟโอเคภูเขาไฟก็อันนี้เราเจอ Smoke Floppa ใช่ไหมแสดงว่าลูกนี้ต้องเจอ Floppa ภูเขาไฟและตรงนี้ดูเหมือนจะมี Floppa ดาวศุกร์อยู่ด้วยปีนปีนปีนนี่ไงเจอแล้วอืม นี่ Volcano Floppa อ่าเจอได้อย่างง่ายดายและตรงนี้ก็จะมีเหมือนก้อนดาวก้อนดาวศุกร์อะไรมันคือดาวศุกร์ขนาดย่อมๆอยู่ข้างบนดาวศุกร์ขนาดใหญ่อีกทีหนึ่งและตรงนี้ก็มีเส้นทางซึ่งเป็น parkour ที่ไม่น่ายากแล้วแหละหินก้อนใหญ่ขนาดนี้เราไม่น่าจะเดินพลาดหรอกแต่ ยู เอฟ โอ มันก็ใหญ่ใหญ่เหลือเกินเนี่ยเออนี่วีนัส Floppa ทำไมคล้ายกับดาวในไอ้นี่เลย Guardian of the Galaxy เลยเป็นดาวมีหน้ามีตาตอนแรกผมกะว่าจะเก็บ epic ไว้หาเป็นอย่างสุดท้ายนะแต่ไปมาผมเจอ epic ก่อนใครเพื่อนเลยต่อไปนะ Upside Down Somewhere Under นี่เราต้องไปใต้ map เลยเหรอเนี่ย ตรงนี้มีก้อนพลังงานตรงนี้มีบันไดอยู่ยำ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 อ่ะวิธีของคนขี้เกียจเดินนะก็ลงอย่างนี้แหละอ่าและดูเหมือนจะมีกลุ่มก้อนน่าจะเป็น
Oh my god.
black hole นะตรงนี้เนี่ยเฮ้ยงั้นเราเก็บปึ๊บอ่ะเก็บไม่โดนมาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เราน่าจะเล็งพลาดเล็กน้อยนะฮึบปึ๊บได้แล้ว Black Hole Floppa รู้สึกว่า Floppa ตัวนี้จะเป็น Floppa ที่เอฟเฟกต์หวือหวากว่าชาวบ้านเขาแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวนี้มีทางลงนะฮะทางลงปึ๊บปึ๊บนี่ไงโอ้โหไอเราก็นึกว่าจะหายากหาทางเข้ายากนะเจอได้อย่างง่ายดายอ่ะไหนๆเราก็เป็น Floppa ธรรมดาแนวตั้งมาเยอะแล้วเราเป็นแบบว่าตีลังกาดูหน่อยแล้วกันโอ้โหคนดูจะปวดหัวไหมเนี่ย Floppa ตัวนี้มีความพิเศษนะคือสามารถใช้หูเดินได้นะฮะใช้หูเป็นขาในการเดินจึ๊บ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 เออ medium เราก็เจอครบแล้วนะฮะแล้วต่อไปก็เหลือแค่สองตัวเองนะเป็นดาร์ธเวเดอร์นะฮะดาร์ธเวเดอร์ Floppa land on Venus มาที่ดาวศุกร์พอดีเลยอันนี้เป็นยานของดาร์ธเวเดอร์หรือเปล่าเนี่ยดูไม่น่าใช่ดูเป็นยานกิ๊กก๊อกของ Stormtrooper ยังไม่รู้นะแต่ไม่แน่นะดาร์ธเวเดอร์อาจจะแบบว่ามากับ Stormtrooper เหล่านี้อยู่ก็เป็นได้นะฮะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นไปสำรวจยานอวกาศตรงนี้ซะหน่อยนะฮะอันนี้เป็นยานอวกาศของ Star Wars ถูกไหมถูกแล้วอ้าวว่ามีทางเข้าอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยอะไรและตัวสุดท้ายนะฮะก็จะเป็น Floppa ดาวอังคารนะฮะอ่ะเฮ้ยดาวอังคารนี่เรายังหาไม่ครบเลยเหรอเนี่ยตัวสุดท้ายนะเขาบอกว่าอยู่ที่ภูเขาบนดาวอังคารก็ถ้าภูเขาบนดาวอังคารก็จะเหลือแค่สองภูเขาเนี่ยที่รู้สึกว่ามันยังทำแม่งทำแม่งอยู่คือแบบว่าภูเขาลูกนี้มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอมันจะไม่มีอะไรอยู่จริงหรือเปล่าอาจจะไม่จริงก็เป็นได้เราก็ต้องเดินเช็คให้ดีปีนขึ้นไปสู่ยอดสูงสุดของดาวอังคารนะฮะแล้วเราก็จะพบกับพบกับอะไรภูเขาลูกนี้ขึ้นมาหลายรอบแล้วก็ไม่เห็นจะเจออะไรที่จะเป็นสัญลักษณ์ดาวอังคารเลยถ้าเป็น Floppa ดวงดาวดาวเคราะห์มันก็จะเป็นก้อนกลมๆดาวไซส์เล็กๆใช่ไหมภูเขาลูกนี้น่าจะเคลียร์แล้วมั้งเพราะว่าเราเดินดูหลายรอบแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อืมตรงนี้มีรูอยู่ด้วยโอ้โหอย่าบอกนะว่า Floppa ดาวอังคารจะอยู่ในนี้จริงด้วยอือหืออยู่ในดาวอังคารนะฮะเขาบอกว่าอยู่ในดาวอังคารโอ้ยเราก็ไปปีนยอดภูเขานู่นนี่นั่นซะทั่วเลยก็ว่าไม่เจออะไรสรุปแล้วนะฮะเทือกเขาตรงกลางก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ทำมาเอาไว้ปีนเล่นๆเท่านั้นแหละโอเคสำหรับการตามหา Floppa ในอวกาศในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ซายโยระนะครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ